สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Counter Strike 2 เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นนานดูล่าสุดเห็นเขาบอกว่า โปรเยอะ เกมนี้คงไม่มีโปรอ๋อไม่ต้องห่วงนี้ผมปิดคนไว้นะ ผมกลัวแบบมันเอารูปอะไรแปลกๆมาเดี๋ยวจะ กลัวๆนิดๆมีคนขอมาแล้วก็จัดให้ ผมจะทำตามคำขอ ใช่ไหม ใช่อยู่แล้ว แม่ ไม่เคยเปลี่ยนไป หมายถึงผมนะ เดินอ้อมหลังเที่ยวซะน่ากลัวเลย โอ้โห ยังโหด ไม่น่าออกไปเลยเรา แต่นานแล้วนะต้องบอกว่ามีคนขอมาแหละแต่ว่า ยังไม่ได้ทำ ชื่อบนตี ภาษาอังกฤษผมไม่รู้ แต่พอพวกนี้มันเหมือนว่ามัน คุณคอมเมนต์มาเหมือนมันแปลให้นะมันชื่อมนตี อะไรเอิร์ธกิ๊ก ใช่หรือเปล่า เขาบอกว่า เราก็ไม่ได้ทำนานแล้วเขาดูคลิปเก่าด้วยนะประเด็นนะ คลิปเก่า เก่า อุ้ยตั้งแต่นายทำแต่ ยังไม่ได้คุยกับฉันมั้ง ก็ใช่ ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ คุยกันเลยด้วยซ้ำ ตอนสมัยนั้นรู้สึกว่านายบ่นอะไรไปเรื่อยพูดอะไรไปเรื่อยก็เหมือนตอนนี้ไหมล่ะก็ใช่ อ๋อ ยังบ่นเหมือนเดิมโอโจ้ด้วย บ่นมากไม่เคยเปลี่ยน บ่นมากไม่เคยเปลี่ยนเลยละแหม ช่วงนี้ขายของด้วยไงเลยแบบไม่ได้ถ่ายคลิปหรือ stream พวกนี้คอมกาก เอาง่ายเลยคอมกากครับ ผมพูดตรงๆเลยคอมผมกาก โกหกหรือเปล่า อันนี้นายยังถ่ายคลิปได้อยู่เลยนะ ไม่มันกากจริงๆไอ้ก่อนหน้าเล่นแล้วมันหน่วงแหลกกระตุก เลยผมไม่ได้เล่น แล้วทำไมตอนนี้ลื่นล่ะ ขี้เกียจ ผมขี้เกียจเองครับ ผมกลับมาแค่จะขายของก็ อัดได้แหละแต่ขี้เกียจ ยอมรับก็จบๆแล้วนะ ก็ยอมรับแล้วก็ยอมรับแล้วนี่ไง พอใจยัง ครับครับ นั่นแหละปกติก็ขายของก็บางทีทอนเงินผิดบ้าง ลูกค้าซื้อ70ให้แบงค์ร้อยมาทอน70โอ้ เจ็บ แล้วก็อีกอย่างที่ผมไม่ได้ถ่ายก็คือเมาส์ไม่ดี เมาส์ไม่ดี ข้ออ้างอีกหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ที่ข้ออ้างเมาส์ไม่ดีจริงๆเนี่ยอะอย่างเรื่องนี้ใช่ไหมล่ะ ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นกับผ้ารองเมาส์ ไงว่าผมคิดเป็นกับผ้ารองเมาส์เลยเพราะว่าเนี่ยพอหันไปปุ๊บแล้วแบบแล้วมันขยับเงี้ย แล้วนายทำไง หรือผมซื้อเมาส์ใหม่ เอ๊ะเดี๋ยว นายบอกว่า น่าจะเป็นผ้ารองเมาส์แต่นายซื้อเมาส์ใหม่ ใช่ไง ก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรก็ลองซื้อเมาส์ใหม่เลย ถ้าแบบเป็นกับผ้ารองเมาส์เราค่อยซื้อใหม่ เฮ้ย โอเค โอเค ระเบิด เข้าใจชัดนะว่าซื้อเมาส์ใหม่มันอาจจะเป็นกับผ้ารองเมาส์ไงที่แบบขยับปุ๊บแล้วเมาส์มันอยู่เงี้ยขนาดแบบไม่ได้ขยับนะ ก็คือหันปุ๊บแบบตรงนี้ปุ๊บมันเลื่อนอยู่เงี้ย ก็คือเลื่อนเองเมาส์ไม่ได้ขยับก็คือมันไม่ได้แบบตรงเนี้ยแล้วมันยิงไม่สนุก <coughs> โอเค ฉันจะพยายามเข้าใจนะ เข้าใจ เข้าใจล่ะ เข้าใจเถอะนะ ก็เมาส์มันไม่ เมาส์ไม่ดีไม่ใช่ผ้ารองเมาส์แค่เมาส์ไม่ดี นั่นน่ะสินะ ไม่ซื้อผ้ารองเมาส์ใหม่ด้วยล่ะเฮ้ย เอาซะฉันตกใจด้วยเลย เอานะ นายก็เป็นคนขี้ตกใจอยู่แล้วนี่ มีอะไรแปลกด้วยเหรอ แล้ว พูดถึง สรุปมาคนเดียวเลยเนี่ย
โอ้ยมาหลายคนเลย เจ้าคนไหนล่ะ อย่างเช่นคุณตาไหม
คุณตา ยังไม่มองอีกเหรอ
โอ้ยว่าใครอะ ฉันเนี่ยหนุ่มแน่นแน่นกว่าพวกเองอีก เบ่งกล้ามโชว์ยังได้เลย
แม่คุณตามีกล้ามซะด้วย คิดว่าดาบพิฆาตอสูร เดี๋ยวคุย พูดถึงก็แม่ อะไรหลายๆอย่าง นานแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็คือจะบอกไงล่ะ ในการถ่ายก็คือมัน ไม่มีเพราะเหมือนว่า เพราะว่าเกมนี้โปรเยอะแล้วก็ เหมือนเขากำลังแบบ ชาวเกมแบบกำลังแบบเอ้ยเกมกำลังจะตายอะไรเงี้ย เขาปล่อยเกมทิ้งได้หรือเปล่า นี่ผมแบบ ไม่รู้สิ เล่นเล่นเล่นก็เล่นไม่เล่นก็ไม่เล่น ผมได้หมดกาวอย่าเอาเกมอื่นลงด้วยนะแต่ไม่รู้เกมอะไร เข้าสู่ช่วงเดิม หยุดก็หยุดนานเหมือนเดิมด้วยนะฝั่งนู้นเขา หลุด บอกแล้วผมเล่นกับคนถ้าเล่นกับบอทบอทไม่มีหลุดอย่างนี้หรอก เพื่อนปาสโมกปิดเก่งซะด้วย โอ้โหเจอลุม รู้เหมือนรู้ เส้นกับที่เพื่อนปาสโมกปิดนี่แหละ เฮ้ยเราได้ยินเสียงหมาเห่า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  ผ่านไปหลายเกมอยู่เนี่ย ยังไม่ถึงหลายเกมสิต้องบอกว่าผ่านไปไม่ถึงครึ่งเลย เกมนานกว่าเก่าหรือเปล่านะ ช่างเหอะดูตอนเช้าดูเพลินนะ ซดมาม่าซุดมาม่ากินข้าวต้มอยู่ แล้ว ช่วงนี้คนดูเป็นไงบ้างครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วด้วย พวกคุณเป็นไงกันบ้าง สบายดีกันไหม มีความสุขกันหรือเปล่า แน่นท้องไม่ใช่อะไรที่ถอนลมหายใจแน่นท้อง มันเหมือนว่ากินอะไรแบบเต็มท้องแต่ก็แน่นท้องอยู่ดี คุณเข้าใจใช่ไหมแบบ มันไม่มีอะไรในท้องแต่มันแน่นท้อง คุณลองคอมเมนต์มาคุยกับผมก็ได้นะ เดี๋ยวนานๆทีผมลงคลิปก็จริงแต่ผมก็จะตอบทุกคอมเมนต์ แล้วก็ ผมทำตาม ที่คุณขอแล้วนะ คุณมนตรี ปวดหัวไม่เกณฑ์นะผมนะ มีอะไรเครียดเยอะแยะ พยายามทำตัวเองไม่ให้คิดมากหรือเครียดนะ พวกคุณก็พยายามกันละ ต่อให้ลำบากหรือว่า หลักๆแล้วผมอยู่ข้างพวกคุณเสมอนะ เสียงคนเดิน เอาจริงนายควรจะดูแลตัวเองให้มากกว่านี้นะ ก็ถูกของคุณ ได้ผมทำไงได้ล่ะ คอมก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดี เอาเนอะ
ในอนาคต ใครจะไปรู้ล่ะ
ก็จริง อนาคตใครจะไปรู้ อะไรอะไรหลายๆอย่างก็จะเปลี่ยนแปลง จะดีหรือเลว หรือ
อุปสรรคจะมากมาย
คนนั้นก็ต้องผ่านไปให้ได้ แต่จุดจบก็เหมือนกัน
แต่นายก็อย่าห้ามไปคิดมากล่ะ ใช้ชีวิตให้สนุกสนาน
ตาย จุดจบก็อยู่นั่นแหละ ช่วงนี้ก็ แถวบ้านผมก็มีข่าว คนติไม่ดีกวักมือเรียกรถก็ระวังกันด้วยนะครับ อะไรก็ช่างก็ระวังไว้ก่อนเพราะสมัยนี้ก็คือจะบอกไงล่ะโซเชียลเข้าถึง เด็กมากมายเด็กยุคใหม่นี่ผมก็ไม่ได้ บอกว่าไม่ดีนะดี รู้ไวแต่ว่าบางที search อะไรปุ๊บมันมีแต่อะไรแบบนี่นะเป็นโรคซึมเศร้านะคุณเข้าข่ายเป็นโรค เอาจริงไม่ต้องไปหาเลย คุณก็แค่เข้าสู่ช่วงดาว ใช่ คุณไม่ต้องคิดมาก คุณแค่เข้าสู่ช่วงดาว แค่ อกหักหรือว่าเครียดเรื่องอะไรหลายๆอย่าง ถ้าคุณคิดบวก ก็จะมีพลังบวก
ก็ถูก เออใช่ รู้สึกว่านายจะมีคนหนึ่งสินะ ที่เกี่ยวกับความรักนะ ถึงขั้นตัดลิ้นตัวเอง
อ๋อ คนนี้ ผมไม่เล่าให้ฟังดีกว่า
แต่ เล่าเป็นประสบการณ์ก็ยังดีนะ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะ บางทีเรื่องส่วนตัวมันก็ไม่ควร มันก็ไม่เป็นเรื่องไม่ควรเล่าแต่เป็นประสบการณ์แต่ เป็นประสบการณ์เหรอ
ใช่เป็นประสบการณ์
แต่ ไม่เอ่ยชื่อใช่ไหม
ก็ใช่นะสิ เฉยทำแสง มะเขือพวงเลย
เกมจบฮะไม่ได้เล่า เอาละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้ว เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย